สวัสดีครับพวกเรา CHILAX ครับ
สวัสดีครับพวกเรา Chillax ค่ะ แองจี้นักร้องนำค่ะ
เจมส์เล่นเบสครับ
สกายกีตาร์ครับ
อ๋องมือคีย์บอร์ดครับ
และพลมือกลองค่ะ ติ้ง
insert ด้วยนะ
<laughs>
มีความสุข
ตอนแรกก็วงอยากจะทำเพลงชิลๆฟังง่ายฟังสบายอะไรเงี้ยก็เป็นคำว่า chillax แบบตรงกันพอดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำไปทำมาก็คือใส่ความเป็นตัวเองเยอะไปนิดนึงมันก็จะมีความแบบไม่ชิลแล้วนะคะก็จะมีความแบบเป็น contrast อะไรเงี้ยเพลงเราก็จะมีความแบบว่าใหญ่ไม่มินิมอลเลย
อลังการ
มีความแบบ dramatic อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความ contrast กับชื่อวงนิดนึงค่ะ
อยากอยู่ตรงนั้นที่ที่เคยมี
อันดับแรกเลยเสียงร้อง เพราะว่าถ้าฟังทุกเพลงก็จะได้ยินเสียงร้องเดิมนะคะ ก็เป็นนักร้องคนเดิมนะคะนี่ก็เป็นเอกลักษณ์อันนึงของ Chillax นะคะ แล้วก็อันต่อไปก็คือเรื่อง sound design ค่ะ ถ้าฟังเพลงเราต่อๆกันอะหลายๆคนก็จะพูดว่าเออฟังแล้วรู้นะว่าแบบอันเนี้ยวงเดิมวงเดียวกันเป็น Chillax ก็คือเป็นเรื่องของการเลือกใช้ sound เลือกใช้เสียง ก็คือเป็นในเรื่อง sound design นั่นเอง ก็คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้เรื่องเป็นแนว electronic pop แต่ว่าจะมีแนวที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเพลง แล้วแต่กลิ่น แล้วแต่แนวเรื่องราวที่เราเล่าอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องการเล่าเรื่องค่ะ ส่วนมากเนี่ย overall ของการเล่าเรื่องเพลงเราอ่ะมันจะค่อนข้าง emotional ค่อนข้าง dramatic มีความแบบ เล่าเรื่องแบบเป็นนักเล่าเรื่องหน่อย จะไม่แบบว่าผิวเผินหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ จะมีการแบบเหมือน storytelling ลึกหน่อย emo เยอะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เหลือเกิน
ก็ช่วงที่ยังไม่มีค่ายตอนนั้นวงก็ทำกันเองปล่อยไปประมาณ 2 เพลงเนาะก็ตอนเนี้ยขึ้นมาอยู่กับ
สองเพลง
TeroMusic ตอนที่เรามีค่ายอะค่ะ มันก็เหมือนว่ามันมีไอเดียเพิ่มขึ้น อย่างเช่น เราเอาเพลงมาเราเอาให้ค่ายฟังอะไรเงี้ยค่ายก็จะมีแบบfeedback หรือเขาแบบรู้สึกยังไงเขาเห็นภาพเพลงเนี้ยไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีมุมมองที่วงตอนแรกวงไม่ได้คิด หรือว่าวงเห็นเป็นก้อนนี้ แต่ว่าคนอื่นๆ หรือคนฟังอาจจะเห็นเป็นอีกก้อนนึงอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเปิดมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วก็ได้มีแบบไป PR ออกสื่อมีงานเล่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็มอง marketing อะไรเงี้ยที่กว้างมากขึ้นไปได้ลึกขึ้นประมาณนี้ค่ะ ทั้งหมดก็มีประมาณ 9 เพลงค่ะ ก็นอกค่าย 2 เพลงตอนในช่วงที่แบบเพิ่งทำกันแรกๆ ก็จะมีเพลงเพื่อนกันดีอยู่แล้วกับเพลงรู้นะคะ หลังจากนั้นก็เข้าค่ายมาเพลงแรกของ Microwave ก็จะเป็นขอให้มีแฟนค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นฉันนี่แหละคนอื่น ก็จะเป็นเพลงที่หลายๆคนทำให้หลายๆคนรู้จักกับ Chillax นะคะ ก็ เป็นเพลงฉันนี่แหละคนอื่น อันนี้ก็จะมี live session กับพี่แชมป์มายาลาบด้วยนะคะ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่มีแรปค่ะ หลังจากฉันนี่แหละคนอื่นเนี่ยเราก็ทำเพลงคุยที่ไม่ได้คบนะคะ เพลงนี้ก็มีโปรดิวเซอร์เป็นพี่เอก Season 5 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำเพลงเศร้าอีกนะคะ เป็นวนกลับมาเพื่อจากกันตลอดไปนะคะ ก็เป็นแบบเรื่องความสัมพันธ์แฟนและที่เลิกรักๆเลิกๆและ หลังจากนั้นก็ได้โปรดทบทวนนะคะ ก็คือเหมือนอ้อนวอนว่าแบบอย่าเลิกกับฉันเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นเพลงสุดท้ายของในค่ายไมโครเวฟ หลังจากนั้นเราก็ move เข้าเทโลค่ะ อันนี้ก็มี2เพลงแล้วนะคะ ก็คือขอเธออย่านะคะ ก็เป็นเพลงแรกกับเทโรมิวสิกนะคะ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะเพลงแรกของ Chillax แล้วก็ feat กับพี่กายจีจีนะคะ แล้วก็เพลงนี้ล่าสุดเลยเพิ่งปล่อยไปนะคะ ชื่อว่าลาจาก How Are You There นะคะ เพลงนี้ก็จะมีความแบบ cinematic มีความแบบใหญ่มากเลย แล้วก็ดราม่าหนักมากนะคะ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแรกที่แบบเป็นเนื้อหาที่ deep กว่าเพลงอื่นๆที่ผ่านมาเลย เป็นแบบเรื่องการจากลาสูญเสียที่แบบมีความซีเรียสขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ เรื่อง inspiration ก่อนเลยละกัน เพลงนี้มันคือจี้เพิ่งเสียกงไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ ในช่วงที่จัดงานศพเนี่ยคือคุณพ่อจะแบบเหมือนจัดการทุกอย่างเป็นลูกคนโตอะไรเงี้ยค่ะ บ้านจี้เป็นแบบบ้านคนจีน เขาจะมีแบบพิธีของจีนอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนอยู่ในงานเขาจะรับแขกยิ้มหัวเราะแบบ จัดการทุกอย่างอะไรเงี้ย แต่พอกลับบ้านมาแล้วก็เหมือนจี้เพิ่งได้เห็นในมุมที่เขาแบบเจ็บปวดหรือว่าอ่อนแออะไรเงี้ย ตอนที่เขาอยู่ที่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยเหมือนแบบเราเห็นพ่อรู้สึกเจ็บปวด เราก็เจ็บปวด แล้วมันเลยคิดว่าแล้วถ้ากงที่เป็นคุณพ่อของพ่อจี้เนี่ยเขาแวะมาหาแล้วเขาดันเห็นว่าแบบ การที่ลูกเขาเสียตัวเขาไปอ่ะเขาเจ็บปวดขนาดไหนอะไรเงี้ยแบบกงเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะอยากบอกอะไรกับพ่ออยากจะ ปลอบอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรหรือรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนว่าจี้เขียนในมุมของคนที่เขา จากไปแล้วกลับมาเห็นอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาเจ็บปวดเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนตอนที่เราเขียนกันก็คือเราแชร์กันเนาะว่าแบบเราจะไป direction ประมาณนี้ซึ่งวงก็ แทนคนที่รักในของตัวเองกันแล้วก็เขียนมาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเราแทนว่าถ้าเป็นเราล่ะที่จากไปวันนี้เลยอะแล้วเรากลับมาดูว่า ครอบครัวเราเป็นยังไงหมาที่บ้าน จะคิดถึงเราไหมแล้วแบบคนรักของเราเขาจะเสียใจขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะก็พูดออกมาว่าแล้วเราอะอยากจะบอกเขาว่าอะไรเราเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคำถามเนาะว่าแบบเป็นยังไงบ้างคิดถึงฉันไหมฉันคิดถึงเธอเหลือเกินแบบยังจำได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีท่อน bridge ที่แบบเฉลยเนาะว่า เออจริงๆแล้วอะทุกคำถามนั้นอะฉันอะเห็นความจริงอยู่นะว่าเธออะ แบบเธอเสียใจอยู่เธอร้องไห้อยู่ในห้องคนเดียวแล้วเธอออกไปข้างนอกเธอต้องแซงว่าไม่เป็นไร แล้วฉันเนี่ยอยากจะกอดเธอมากเลยแต่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเฉลยตรงในเพลงของเรา ซึ่งอันนี้ก็เป็น inspiration ในการเขียนของเพลงเนาะ ดนตรีมันเป็น art ศาสตร์หนึ่งเนาะ มันเลยเหมือนว่ามันเป็นสื่อของอารมณ์ หรือความรู้สึกบางอย่างที่คนที่ทำมันขึ้นมาเนี่ยอยากจะถ่ายทอดมาสู่คนฟัง หรือคนที่ดูภาพประกอบไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อิทธิพลของมันก็คือถ้าในแง่อารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็สิ่งที่เราเสพสิ่งที่เราฟังเยอะๆ มันก็จะส่งผลต่อชีวิตเราหรือว่าการใช้ชีวิต mindset หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกในแต่ละวันได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่า ช่วงนี้ไม่ได้อกหักไม่ได้เศร้าอะไรเลย แต่ฟังแต่เพลงเศร้าก็มีโอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าได้เหมือนกัน
เศร้าทิพย์
เศร้าทิพย์ใช่ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนั้นนะมาสู่คนฟังได้ค่ะแค่สมมุติว่าสิ่งที่เราเสพเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะมีอิทธิพลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราต่อความคิด การอ่านใดๆของเรา mindset ของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าเป็นอิทธิพลที่เห็นได้ชัดสำหรับจีละกันค่ะ
มันเหมือนซาวด์แทร็กของชีวิตประจำวันเรามากกว่าครับ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราท้อเราเปิดฟังเพลงที่แบบอยากได้กำลังใจฟังมันก็เหมือนซาวด์แทร็กของเพลง ชีวิตเราอะครับ สมมติว่ามันมีช่วงเวลาเนี้ยเราเคยฟังเพลงนี้มากๆ แล้วตอนนั้นเราอินกับอะไรมากๆ พอเรากลับมาฟังเพลงนี้อีกครั้งอะมันก็เหมือนพาเราย้อนเวลากลับไปนะในช่วงเวลา moment นั้นๆได้ครับ
ก็คืออยากจะมีชื่อเสียง อยากจะให้คนรู้จักเพลงของเรา รู้จักตัวตนของ Chillax รู้จัก ผลงานของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้า subset ย่อยมันลงมาหน่อยอะไรเงี้ย ก็อยากจะได้เล่น festival ใหญ่ๆในประเทศไทยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง อันนี้ก็ไกลนิดนึง อาจจะมองไปไกลๆอะไรเงี้ย ก็อยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็มองใกล้กลับมาหน่อย ก็อยากจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง เป็นซิงอัลบั้มแรกของพวกเรานะคะ แล้วก็ อยากจะให้อัลบั้มนี้เหมือนแบบ represent สิ่งที่แบบเป็น Chillax เอกลักษณ์ของเรา เป็นตัวตนของเราอะไรเงี้ย แล้วก็นำสู่คนฟังค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเพลงลาจาก How Are You There นะคะ ก็สามารถฟังได้แล้วใน streaming platform ทุกช่องทางเลยค่ะ มี MV ให้ดูใน YouTube ช่อง TeroMusic นะคะ แล้วก็ฝากพวกเรา Chilax ด้วยนะคะ โซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะคะ Chilax Band CHILAXBAND ค่ะ ฝากเพลงลาจากแล้วก็ฝากพวกเรา Chilax ด้วยนะคะ ไปฟังกันเยอะๆค่ะ
ครับไปฟังกันครับ
หัวใจของจี้ <laughs> ค่อยพูดชื่อค่อยพูดชื่อ
เฮ้ยเนี่ยมันมีเวลาคิดอ่ะเออมันมีเวลาคิดอ่ะ
ค่ะเธออย่าค่ะ
ซิงเกิลที่
8เย้
สกายครับวนกลับมาครับเพื่อจากกันตลอดไปครับ
ถูกไหม
ซิงเกิล
สอบช้า
3 4 2 1 5
สี่ อ่ะห้าห้าห้าครับห้า
ซิงเกิลที่สามครับ
หกครับ
แล้วเจ็ดคืออะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สกาย
เจมส์ครับ
ลาจากครับซิงเกิลที่เก้าครับ
สกายลอก
จะไก่รอ
สกายลอกเจมส์
ไม่ลอก
เย้
ก็ไม่ใช่ฉัน
อ๋องครับคุยไม่ได้ครบซิงเกิลที่ ห้าครับ
เย้
วันที่จะไป
สกายครับ เพื่อนกันดีอยู่แล้วซิงเกิลที่สองครับ
เพราะฉะนั้นผู้ชนะในวันนี้ก็คือคุณสกาย
เย้
เย้
เลี้ยงข้าวเย้
คนชนะเลี้ยงข้าว
ขอหน้าคุณสกายได้ไหมคะ
ครับ
เออ
เงี้ยครับ
ใส่เอฟเฟกต์มงลงให้
มงลง
เราใส่เอฟเฟกต์ร้องไห้ให้เจมส์ด้วยนะคะไม่ได้ตอบสักอันเลย
ขอ เอฟเฟกต์แบบสลับนะครับ
สลับฮะ
สลับหัว
หากในตอนนั้นฉันรู้ว่าเราต้องเจอกันฉันจะใช้ทุกนาที ตั้งใจรักและดูแลเธออย่างดีอยากอยู่ตรงนั้นที่เคยมีเธอและฉัน แต่ฉันมันดีทำอะไรไม่ได้ เธอคิดถึงฉันไหม เธอสบายดีหรือเปล่า เธอคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกิน